พชร์อานนท์ทำหนังชุยทำหนังห่วยไม่มีบทมึงทำได้ยังไงกูทำได้มึงอะหยุดด่าอันนี้ก็ได้มึงไปหาในทุนแข่งกับกูจบแล้วมึงก็เลิกด่าเออทำหนังแข่งกันเลยคุณมาด่าผมทั้งที่คุณไม่รู้จักผมอะด่าไอ้นู่นไอ้นี่กูก็ทำมาหากินของกูกูไม่มีบท ตั้งแต่หนังห้าสิบเรื่องที่ผ่านมาไม่มีบทสักเรื่องแต่ก็เป็นหนังที่มีเรื่องราวจนจบ คนดูร้องไห้คนดูหัวเราะแล้วก็ประสบความสำเร็จคนทำหนังไทยเนี่ยมันเหมือนจะรักกันแต่จริงๆมันไม่ได้รักกันหรอกมันก็จะมีแบบ เฮ้ยพอพูดหนังพจน์อานนท์ก็จะทำเป็นรังเกียจที่เขาพูดกันต่อหน้าสามัคคีลับหลังก็แบบเมากันตายไปเลยแทงกันตายไปเลย สวัสดีครับผมพจน์อานนท์นะครับและนี่คือ Off the Record ของพจน์อานนท์ครับ คือจริงๆอ่ะพี่ไม่ได้อยากเป็นผู้กำกับพี่อยากเป็นคุณครูตอนเรียนมัธยมนะครับแต่ระหว่างที่ที่เรียนเนี่ยเราทำงานคือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเป็นกระเป๋ารถเมล์เป็นอะไรหลายๆอย่างคือเป็นชีวิตที่จนนะครับพอกลับบ้านอยู่วันหนึ่งก็มีคนมาชวนเราไปเป็นไปเป็นนายแบบไปถ่ายลงหนังสือก็คือบกหนังสือเธอกับฉันคือเราอยากได้เงินอยู่แล้วไปถ่ายแล้วเราก็สนิทคุยไปคุยมาเราก็บอกขอทำงานได้ไหมเราก็ทำงานในแผนกเอ่อหาโฆษณาแล้วก็ทำสไตลิสต์เสื้อผ้า พอตอนพศสองเก้าบกเขาลาออก นายทุนเจ้าของหนังสือเขาหาบกบริหารเขาก็ชวนเราไปเป็นบกบริหารจากนั้นเราก็ไม่เรียนแล้วหนังสือเพราะว่า เราได้เงินเดือนเยอะกว่าคือจริงๆอ่ะพี่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้เป็นผู้กำกับหรอกก็ทำหนังสือปกติเราก็ทำมาเรื่อยๆแต่เป็นพี่เป็นคนที่ชอบดูหนังดูหนังเยอะมากมันมีหนังพันนาฤทธิไกรควบสองสองเรื่องตามพระโขนงรามาสำโรงรามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ดูหมดนะฮะก็ก็ดูตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์วัดแจ้งจัมโบ้เออะไรเงี้ยแต่พี่โชคดีอย่างดาราพี่ไปเล่นหนังพี่ก็จะไปนั่งเฝ้าไปดูไปเป็นเพื่อนเพราะว่าบางทีทำหนังสือมันก็ว่างเราก็ไปก็ไปดูสังเกตเขาอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นวันหนึ่งบริษัทไฟสตาร์คุณเชนเขาชวนพี่ไปทำหนังเขาถามปุ๊บจะเป็นผู้กำกับไหมเราก็โอเคเป็นแต่จริงๆการทำหนังเนี่ยรายละเอียดมันเยอะความรับผิดชอบมันสูงเราต้องต้องคุมเกมให้ได้ก่อนคุมเกมให้ได้แล้วพอดีพี่โชคดีที่ว่าเราจะทำหนังอะไร เราสามารถมองตลาดออกเพราะว่าพี่ทำการตลาดมาก่อนตอนขายหนังสือก็คือผู้กำกับคนอื่นอาจจะไม่มีทางการตลาดแต่เราเรามีไงเพราะเราทำเออเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่เคยมีในหนังไทยเราก็ทำถามว่ากลัวไหมไม่กลัวก็ action เลย แล้วตอนนั้นก็ทำเหมือนสไตล์ตอนนี้คือทำตามความรู้สึกทำตามที่เราต้องการจะขายเวลาทำหนังเนี่ยเราต้องนึกก่อนว่าเราจะทำหนังให้ใครดูเราคงไม่ทำหนังดูเองผู้กำกับคนอื่นเขาจะทำหนัง สไตล์เขาให้คนอื่นดูแต่พี่จะทำหนังสไตล์ผู้ชมที่เสียเงินเข้าไปดูที่เขาอยากดูมากกว่าเราไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่
ไอทีวีกู
พอพี่ทำสติแตกสุดขั้วโลกออกมาได้เงินเยอะมาก คนก็ออกมาด่าว่าปัญญาอ่อน เป็นหนังปัญญาอ่อนไปพจน์ก็ทำได้อย่างเงี้ยแหละ หนังปัญญาอ่อน มึงไม่ได้เรียนมาอะไรอย่างเงี้ย พอมึงด่ากูกูก็ทำไปนี่เลย สิบแปดฝนคนอันตราย ก็ดราม่าหนัก แอคชั่น บู๊ลุย ซึ่งเป็นงานที่ยากมากสำหรับสมัยนู้นนะ คือนักแสดงที่เล่นอยู่ใน สิบแปดฝนก็ได้ชิงรางวัลกันเยอะแยะไปหมด รวมทั้งถึงตัวพี่ก็ได้ชิง เราก็ทำประสบความสำเร็จแล้ว ว่าเออ กูก็ทำหนังแบบไม่ปัญญาอ่อนไม่ไร้สาระได้ แต่เรื่องแรกเราได้เงินถึง หกสิบเจ็ดสิบ ล้าน เรื่องสองเราได้เงินแค่ สามสิบเจ็ด ล้าน นายทุนก็บอกว่าพจน์ทำหนังตลกดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ยอมรับ เพราะว่าหนังแบบสไตล์อย่างเงี้ยคนไม่ค่อยดู คนชอบดูอะไรที่มันง่ายๆตลกตลก หลังจากนั้นก็ทำหนังตลกมาตลอด เพราะว่าในทุนชอบให้พี่ทำหนังตลก
อย่างว่าเนี่ยเขาเรียกผู้หญิง
ผู้หญิงอะไรหน้าบานยังส้นตีน
อะไรนะ
เจเหมือนคนจีนครับ
อ้าว
คืออย่างนี้เลย พี่ไปหาในทุนแล้วเขาถามว่าจะทำหนังไหม เขาบอกว่าทำ ทำหนังอะไร เขาบอกทำหนังตลก เป็นหนังเกี่ยวกับอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เล่า เล่า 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 เขาก็บอกใช้ทุนเท่าไหร่ เราก็บอกไปประมาณนี้ เขาก็โอเคผ่าน หลังจากนั้นเราก็สไตล์นี้ตลอด คือเล่าเรื่องให้ฟัง คุยกันในทุน เราไม่ เราไม่ได้ไปหาตัวเล็กๆ แล้วขึ้นไปหาตัวใหญ่ๆ น้องเข้าใจไหม ผู้บริหารเลยก็คุยกัน ก็บอกว่าอยากได้หนัง ผมอยากทำหนังอย่างนี้ ไม่รู้อ่ะ พี่ว่ามันเป็นเพราะความเชื่อใจกันมากกว่า เพราะว่าเราไม่เคยทำให้เขาขาดทุนไง ถึงมันอาจจะได้กำไรน้อยๆ สองล้าน สามล้านก็ยังดีกว่าขาดทุนเป็นสิบ สิบล้านอะไรเงี้ย จนถึงปัจจุบันเนี้ย เราไปเสนอในทุนเราก็ไม่มีบทนะ ไม่มีบทเป็นเล่มๆ เราก็พูดปากเปล่า บางทีเราคุยไลน์ ตอนก่อนพี่ทำหนังทีแรกๆ พี่ก็มีบท จ้างเขียนเลย ห้าแสน สามแสน เขียนเลย เขียนเป็นเล่มเลย พอเรามาอ่าน เอ้ย มันไม่ใช่ ไม่ใช่หนังที่เราอยากทำ ทั้งๆที่เราก็ถ่ายทอดไปแล้วนะสมมติเขาเขียนว่าพระเอกเดินไปริมทะเล หน้าเศร้า นั่งเศร้าจับจูบ ตัดฟ้ามืดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ ความคิดพี่อ่ะ มันต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย น้องอย่าลืมว่าคนเขียนบทคนหนึ่ง คนกำกับคนหนึ่ง คนกำกับมันจะต้องมีจินตนาการ แล้วก็มองภาพไปในทางทางอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็กลายเป็นคนละเรื่องอ่ะ และอีกคนที่ชอบพูดว่าให้ดารามา improvise เองอ่ะ ไม่ได้นะ ดารามา improvise เองหนังมันไม่เป็นเรื่องนะเพราะสมมุติว่าอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยคืนนี้กูไปกินเหล้ามา อีกคนบอกเฮ้ยแต่กูไปเที่ยวมานะเว้ย อ้าวแล้วหนังกูเป็นยังไง เพราะว่าพี่ไม่ชอบให้ดารามันพอมันท่องบทมา แล้วมันจะแบบว่าเครียด มันจะแบบเฮ้ย ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้พอมันผิดไปคำอย่างเงี้ยมันไม่ติดปากก็เป็นแบบนี้มาทั้งหมดจะห้าสิบเรื่องแล้วน้องแต่พี่คนก็บอกว่าทำหนังช่วยทำหนังห่วยไม่มีบทไม่ใช่หนังกูได้รางวัลนะหลายเรื่องแต่ไม่คนพูดถึงเออเหรอเนี่ยก็ถ่ายสไตล์นี้ไม่มีบทเหมือนกันเด็กดาวซินโดรมพูดน้องพูดตามนี้พี่นะพ่อพ่อครับไม่มีใครรักต๋องเลยอะไรอย่างนี้มันเป็นเอ่อความถนัดมากกว่ามันไม่ได้ว่าถูกหรือผิดเราโดนว่ามาตลอด ตอนนั้นคนก็ยังไม่เชื่อว่ามีบทหรือไม่มีบทเราก็ ก็พูดเลยว่ากูไม่มีบท ตั้งแต่หนังห้าสิบเรื่องที่ผ่านมาไม่มีบทสักเรื่องแต่ก็เป็นหนังที่มีเรื่องราวจนจบ คนดูร้องไห้คนดูหัวเราะแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วมันอยู่ในหัวหมดว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายอะไรบ้างปั๊บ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 ใส่ไว้คิดคิดคิดตรงนี้เกิดอะไรมั่งตรงนี้เกิดอะไรมั่งถ่าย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 แล้วเราก็ไปตัดต่อ ตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะต้องมาตรงนี้ เหมือนเราปั้นรูปปั้นน่ะค่อยๆปั้นทีละอันทีละอันชุบจนมันเสร็จเป็นตัวน้องลองเอาหนังพี่นะแบบไม่อคติไปดูอย่าไปอย่าเอาประเภทหอแต๋วแตกนะเอาประเภทเพื่อนกูรักมึงว่ะสิบแปดฝนเออเหรอศพเด็กตายโหงอะไรลองไปดูที่มันเป็นชิ้นเป็นอันน่ะคนที่ชอบมาว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ดูผลงานของพี่มากกว่าถ้าคนที่ได้ดูเขาก็จะชอบไม่งั้นหอแต๋วแตกมันจะมีถึงเก้าภาคได้ยังไงแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนฟักเงินตัวเองทำนะ นายทุนเอามาให้พี่นะ ยี่สิบล้านยี่สามสิบล้านแล้วแต่เอามาให้พี่ทำเราก็ทำตามโจทย์ ก็ออกมาเขามีคนดูเพราะทุกคนเสียเงินไปก็ต้องการความสุขเข้าตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นอีกกลุ่มที่แบบว่าต้องการหนังคุณภาพหนังดีๆอ่ะ ก็ไปดูเรื่องนู้นแต่ถ้าคุณต้องการพักผ่อนคลายเครียดก็มาดูเรื่องนี้
ตกลงค่ะเจ๊แพนด้าเข้าใจ concept แล้ว
หมอดูบอกว่าพี่เป็นคนว่า มันต้องมีเรื่องเสียหายหายด่าๆกันเนี่ยเข้ามาพี่ถึงอยู่นาน เราก็เลยรู้สึกเฉยๆมึงจะด่าก็ด่าไปกูไม่รู้จักมึง มึงด่าไปมึงก็เครียดเองกูสนุกสนานได้ทำหนังเรื่องต่อไปแล้วก็ไม่เห็นไปแคร์เขาเลยไม่ใช่พออีนั่นด่าปุ๊บเราไม่มีงานทำมันยิ่งด่าเรายิ่งมีงานทำก็ก็เหมือนหอแต๋วแตกภาคสุดท้ายคนก็มาประชดประชันภาคภาคสุดท้ายกี่โมงน้องไปดูว่าอันนี้แหละทำหนังไม่มีบทสไตล์พชร์อานนท์ แต่เมื่อก่อนคนยังไม่ยอมรับไงทำหนังช่วยทำหนังห่วยไม่มีบทมึงทำได้ยังไงกูทำได้มึงอะหยุดด่ามึงไปหางานทำดีกว่าเอางี้ก็ได้มึงไปหานายทุนแข่งกับกูจบแล้วมึงก็เลิกด่า
แล้วทำหนังแข่งกันเลย
เออทำหนังแข่งกันเลยเก่งกันนั่งนี่แต่ไม่ขี้เกียจพูดไง ไม่อยากให้ค่าเพราะให้ค่าแล้วรู้สึกว่าเราเรา คือไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่คุณมาด่าผมทั้งที่คุณไม่รู้จักผมอะด่าไอ้นู่นไอ้นี่กูก็ทำมาหากินของกูคุณก็ไม่ดูคุณก็ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ชอบผมก็ไม่ต้องพูดถึงเลยอยู่ๆก็บอกว่าหนังก็ดีอยู่แล้วเอาฉากสุขุมวิทสิบเอ็ดเข้ามาเละกูว่าเละพี่ก็เลยมึงรู้ได้ว่าหนังกูเละมึงเห็นหนังกูแล้วเหรอไอ้อย่างฉากสุขุมวิทสิบเอ็ดเนี่ยคือจริงๆอะพี่อะ mix หนังอยู่ม้วนหนึ่งม้วนสองม้วนสามกำลัง mix อยู่เลยแล้วพอดีแบบคนเลื่อน feed ไป feed มาพอจะแตกต้องบันทึกไว้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกระเทยรวมตัวแต่แล้วพี่บอกไม่ทันแล้วแล้วพี่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆคิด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 อ๋อรับสมัครกระเทยห้าสิบคนเพื่อที่จะถ่ายฉากนี้เราก็โทรถามทีมงานว่าพร้อมไหมทำไหมติดต่ออะไรได้ไหมติดต่อกล้องเลยนะอะไรแล้ว พอรุ่งขึ้นเราก็ถ่ายก็หากระเทยที่อยู่ในเหตุการณ์มาจริงเล่นแล้วเราก็คิดบทตั้งตั้งเอาพี่ลงมาเล่นด้วยเอาโกติมาเล่นด้วยวันนั้นเราก็ถ่ายนัดถ่ายหกโมงเย็นถ่ายเสร็จห้าทุ่มรีบเอาที่เราถ่ายไป daily daily เสร็จเราบอกให้คนตัดรอตีหนึ่ง เขาก็ตัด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 แปดโมงเขาบอกเสร็จแล้ว ก็ส่งมาให้เราตรวจ ส่งมาให้ตรวจเราก็มีแก้ก็แก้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 ปุ๊บเสร็จก็ส่ง mix ส่งเซนเซอร์ ก็เดี๋ยวก็รู้
กูถามจริงๆเหรอนะ พวกมึงจะกลัวอะไรกันวะ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
คือ คนไทยเนี่ยคนทำหนังไทยเนี่ยมันเหมือนจะรักกัน แต่จริงๆมันไม่ได้รักกันหรอก โดนเหยียด โดนแบ่งชนชั้น มึงไม่เก่งแต่กูน่ะเก่งอะไรมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่มีคนเขาไม่พูดกัน แต่เราก็มองสังเกตดูตลอดว่ามันจะมีแบบนี้ แต่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เราก็ทำหนังสไตล์นี้ ที่สำคัญคือจะไปแข่งกับวงการเมืองนอกอ่ะ คือบ้านเราอ่ะอาจจะบุคลากรอาจจะเก่ง แต่เงินทุนมันไม่อำนวย พี่เป็นคนทำหนังที่เงินทุนน้อยที่สุด แต่คนอื่นก็ทำกันเยอะ แต่มันก็จะมีแบบเฮ้ยพอพูดหนังพจน์อานนท์ก็จะทำเป็นรังเกียจสามัคคีกันไหมต่อหน้าสามัคคีลับหลังก็แบบ เมาส์กันตายไปเลย แทงกันตายไปเลย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเทียบกับหนังนอกหนังนอกเขาแบบว่า รัฐบาลสนับสนุนเงินทุนแล้วหัวสมองคนเรามันไม่เหมือนกันไงทำไมเกาหลีมันถึงไปชิงออสการ์ได้ล่ะ เพราะเขาสนับสนุนกันเต็มที่ไงของเราก็สนับสนุนกันแต่ปากพอเอาพอข่าวเงียบปุ๊บก็จบหายไปไหนกันหมด มันไม่ได้รักกันจริงหรอกวงการหนังไทย อิจฉาริษยา ใครดีกว่ากูไม่ได้กูดีกว่ามึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอยู่แบบนี้ไปแหละอันนี้เราพูดก็พูดตรงๆ เพราะว่า เราไม่ได้เป็นคนแบบตอแหลไงมึงไม่ชอบกูกูก็ไม่ยุ่งกับมึงต่างคนต่างอยู่ ถ้าถามว่าพี่ชอบ ผู้กำกับในดวงใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่ว่ายุคนี้มันไม่ค่อยมีเหมือนยุคก่อน อย่างโนแลนเนี่ยพี่ก็พยายามจะทำความเข้าใจกับหนังเขานะแต่พี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะพี่ยังชอบแบบมาร์ตินอะไรอย่างนั้นชอบมากกว่า ช่วงหลังๆเนี่ย ไม่มีไม่มีผู้กำกับในดวงใจที่ชอบเลย เพราะหนังมันไม่ได้ดีเท่ากับเหมือนยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน หรือเป็นเพราะเพราะมันจะมีแต่หนังแต่หนังฮีโร่ไงฮีโร่เราดูไปดูมาก็เบื่อ เพราะเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ยึดโลกเรื่องนี้ก็ยึดโลกเรื่องนี้ก็ยึดโลกรวมตัวสู้กับมันอ่ะมันจะมายึดโลกเราไอ้นี่มายึดโลกอีกแล้วไอ้นี่ทะลุ มากี่เรื่องกี่เรื่องมึงก็ยึดโลก มันก็เลยทำให้เราเบื่อไงแต่ว่าหนังก็ไม่ทำเงินและหลาย ๆ เรื่อง คือโปรเจกต์ในฝันเนี่ยพี่ทำหนังอยากพี่เป็นคนชอบหนังดราม่าเกี่ยวกับเอาชีวิตคนจริง ๆ มาสร้างอ่ะอยากทำหนังชีวิตคนแก่บ้านคนชรา อยากจะทำอยากจะทำเกี่ยวกับสีลมซอยสองอยากจะทำอย่างกับเด็กสลัมพอเสนอไปพวกนี้โดนปัดตกหมดเลย เอาแต่หอแต๋วแตก <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำบทเรียนที่สำคัญก็คืออะไรที่ทำให้มีความสุขเราก็ทำอะไรที่มันทำแล้วไม่มีความสุขเราก็ไม่อยากทำเพราะชีวิตเป็นของเราไงแล้วคนที่มาด่าเราอะไรเขาก็ไม่ได้ให้ข้าวอะไรเรากิน เราหากินของด้วยตัวเองก็เพราะฉะนั้นก็อย่าสนใจ อย่าไปให้ค่าแค่นั้นเองไม่งั้นพี่อยู่ไม่ได้ถึงป่านนี้หรอกเพราะพี่โดนเยอะมากพูดถึงจะเกษียณเมื่อไหร่น้องก็ดูหน้าพี่ยังไม่แก่เลยนะน้องมันก็ยังก็ยังทำได้อยู่หัวสมองมันก็มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูกันอยู่เรื่อยๆก็คือถ้ามันจะเกษียณมันก็ต้องไม่มีแรงเลยเราก็พยายามจะปั้นเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเป็นผู้กำกับแต่พวกเด็กรุ่นใหม่ๆทำงานด้วยยากนะไม่อดไม่ทนไม่อะไรจะเอาแต่สบายคือน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากมาเป็นผู้กำกับเนี่ยพยายามอย่าขี้โม้เยอะเพราะนายทุนเขาไม่ชอบคนขี้โม้ ใช่โม้แล้วออกมาแล้วทำไม่ได้ตอนไปคุยอ่ะคุยอะไรก็คุยคุยสารพัดสารเวกูจะเอารถข้ามสะพาน พอพอมึงทำไม่ได้มึงก็นายทุนเขาก็ไม่เอากับมึง เพราะฉะนั้นอย่าขี้โม้เยอะพูดน้อยๆสร้างสรรค์เยอะๆอย่าขี้โม้เป้าหมายก็คงหยุดทำหนังนอนอยู่กับบ้านไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะจริงๆพี่มาเป็นผู้กำกับนี่พี่ก็ไม่ได้อยากเป็นอยู่ๆวันหนึ่งมันก็ได้เป็นผู้กำกับแล้วพี่ก็อยู่ยาวนานถึงสามสิบสองปีอ่ะผู้กำกับคนอื่นก็ไปกันหมดแล้วแต่กูไม่ยอมไปอ่ะหมายถึงว่ากูไม่ยอมไม่ <laughs> ยอมออกจากวงการ มันก็มีแฟนของเราที่ชอบของเราอะไรเงี้ย
บางห้าทำให้ช่างเติบโต ช่วงซ้ำเมื่อช่างเริ่มไม่ลาย
ฝากไว้นะครับหอแต๋วแตกแหกสัปหยดอย่าพึ่งอคติไปดูก่อนเพราะว่าไหนๆมันก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะฮะก็อย่างไรก็ฝากด้วยหอแต๋วแตกแหกสัปหยด
อ้าวอีแจ๋วเนี่ยลูกกระสุนปืนต้นตีนแล้วมึงเนี่ยฮะหัวประหลัดจิก